You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about.
เอาล่ะสวัสดีวัยรุ่นไทยทุกคนด้วยนะครับผม ด้านล่างตรงนี้มีรถนะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปดักกันนะ คือเอาตามความคิดของผมเลยนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยเสียงเกมมันค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับเกมอื่นที่เป็นแนวเดียวกันอย่างเช่น PUBG Mobile Call of Duty หรือว่าอะไรที่มันคล้ายๆกันเนี่ยผมว่าเกมนี้เสียงเกมมันค่อนข้างที่จะเบาเลยนะ ในที่สุดแล้วก็มาถึงพื้นที่แล้วนะครับผม ที่ตรงนี้แหละ ดักเชือดเลยนะ คือผมว่านะคนที่โดนแบบนี้ก็น่าจะหัวร้อนกันอยู่บ้างนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเราสนุก เฮ้ย เดี๋ยวนะเอ๋ เดี๋ยวนะไอ้หนุ่ม พูดถึงก็มาเลยเหรอ เฮ้ยเขามาแล้วเฮ้ย อย่าลกสิเอ๋ ลกลกลกเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่กระดังข้างๆชิบหายแล้ว มันจะมายังเนี่ย ยังไม่มานะ ขออยู่บนนี้ก่อน ไม่งั้นจะไม่เป็นพิธีการ นอนนอนนอนสวย
มาแล้วครับ
นอนนะครับเฮ้ย หนุ่ม ทำใจร่มๆไว้ ไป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 ชิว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 สวย thank you มาก ไม่ เจ้ามนุษย์ใจร้ายในทำร้ายบอทตัวน้อยๆได้ยังไง ข้าขอสาปแช่งให้เจ้าเดินมาตรงนี้ซะ เจ้ามนุษย์หน้าโง่ นี่ไง แม่งพูดไม่ทันขาดคำ
มาแล้วครับ
อุ้ย โอ้โห กระตุก โอ้ อาการนี้ผมเชื่อเลยน่าจะเป็นทุกคนนะ ยิงตอนแรกจะกระตุกนะครับ นี่ยังกระตุกไม่หายเลย เฮ้ย เหี้ยใครมาอีกวะ เฮ้ย บอทตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย สภาพนี้ไม่ใช่แล้วแหละ นี่ไงหนุ่ม
สวยสวย
หัว3นัดไป หรือว่า4ไม่รู้ ถ้านายมาช้ากว่านี้นายก็ไม่เห็นผมแล้วล่ะ โอ้ ไม่ได้เห็นตัวผมนะ อะ พูดอย่างนี้เลย ถ้านายมาช้ากว่านี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะ ผมบอกเลย ใครมาอีกวะ โอ้ เจ้าบอทน้อย โธ่เอ้ย ก็นึกว่าใคร ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าบอทน้อยน่ารักที่เดินมาทักทายเราตอนแรกมานี่เอง เจ้าบอทตัวน้อยๆ น่าสงสารจริงๆ ถูกมนุษย์ใจร้ายกระทำชำเรา และก็ขอภูมิใจเสนอกราฟิกเปิดสุดของเกม PUBG New State นะครับผม เป็นไง เฟี้ยวเปล่า โอเค คือแบบผมโคตรชอบอะ ดูเงา ดูเงา เนาะ แต่ภาพมันก็ดูดีน้ำมันนิดๆอยู่นะ นี่ ดูเงาซะก่อน ดูเงา ดูเงา นี่ดูตรงผ้าคลุม เก้ผิวไหว เนี่ย เก้ดูกระโปรง โอ้โห นี่ ดูดีๆที นี่ผ้าคลุม เก้ดูเงาซะก่อน เฮ้ย เจ้าบอทน้อยอยากมาดูเก่งในเราเหรอ ไม่หรอก ไม่หรอก ไม่มีทาง แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอปิดกราฟิกก่อนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เกมแหลก แต่ว่าตานี้แค่โดดไปเฉยๆก็น่าจะถึงแล้วนะ ผมว่าตานี้น่าจะดักยากอยู่นะครับ เพราะว่าแค่โดดไปเฉยๆก็ถึงแล้วอะเอาจริงๆถ้าแบบต้องขับรถไปอีกสักนิดนึง มันจะโอเคกว่านะครับ โอเค ใกล้จะได้เวลาละ Let's go โดดมาไม่ถึง ไม่ถึงได้ไงเนี่ย แหละ แล้วไอ้ตัวบนนู้นใครวะ เฮ้ยเขาโดดถึง motherfucker เลยครับ เฮ้ยเขาลงอาคารกลางโอเคอยู่ น่าจะไม่มีใครลงโกดังคู่นี้กับเรานะ โอเค เฮ้ย โอ้ ทะลุกล่องอีกแล้ว เฮ้ย เอาสเกลโดนก่อน นี่ บอกเลยได้ของเล่นมาแล้ว1ชิ้น เฮ้ย อย่าเห็นเรานะเพื่อน เห็นเราหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเห็นแหละ เขาก็เลยเลี้ยวไปนะ นอนก่อน นอนก่อน เฮ้ย นอน โอเค แต่เขาน่าจะมาอยู่นะ เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่กล้ามาว่ะ โอ้โห โอ้แย่ว่ะ โอ้เมื่อกี้ไม่น่าเก็บสเกลโดนเลย จบละ นี่ไงเขายิงกันละ โอ้ยิงกันสนุกเลยครับ ตอนนี้เหมือนกับจะ mission fail นะครับผม ว่าเขาจะโดนตัวตรงตึกกลางที่ลงมาก่อนหน้านี้ยิงนะ ก็สวย เชื่อผมเดี๋ยวมันก็มีคนขับรถมาอีก เพราะว่าช่วงนี้เขาจะมาเก็บกระป๋องกันนะครับผม นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำมาแล้วหนึ่งลาย แล้วก็ยิงกันป้วงเปี้ยงเลยซะด้วย เหมือนกับว่าจะมีเจ้ามนุษย์ AK หนึ่งนาย เจ้ามนุษย์ปืนใหม่หนึ่งนาย แล้วก็เหมือนกับว่าเจ้ามนุษย์ปืนใหม่จะชนะหรือเปล่า เจ้ามนุษย์ปืนใหม่น่าจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมานะ เดี๋ยวเขาก็น่าจะมาละ เอ๊ะหรือว่าเจ้ามนุษย์ปืนใหม่เป็นคนเดิมวะ น่าจะเป็นคนที่ลงอาคารกลางปะ เขาน่าจะไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ไม่เป็นไรรอดู หรือไม่ก็เดี๋ยวน่าจะมีคนมาอีก คนที่มาใหม่เนี่ยแหละเป้าหมายของเรา และนี่ก็คือโฉมหน้าของสิ่งที่ทุกคนที่มาที่นี่นั้นต้องการและตามหา เห็นไหมเห็นไหมหลังกล่องอะหลังกล่องที่เป็นกระป๋องอะสีฟ้าๆเห็นไหม
2,000 years later.
อุ้ยอุ้ยเหมือนกับจะมีมาหนึ่งนายเฮ้ยรถเขียว แน่นอน
สวัสดีครับ
โอ้ยสวยสวย
มาหากระป๋องแล้วเจ้านายจ๋ากดใหม่นะเจ้านายจ๋าแล้วทำไมนอนไม่ได้นี่นายจ๋า
2,000 years later.
เอาตรงๆนะผมขี้เกียจรอแล้วไอ้ตัวตรงอาคารกลางเนี่ยเหมือนมันรู้ว่าผมดักอยู่ มันไม่กล้ามาเลยอะเอาจริงๆถ้าเป็นคนปกติเขาน่าจะมากันแล้วนะ แต่ว่าคนนี้เหมือนจะติ่มมากเลยนะ น่าจะไหวอยู่ ชั้นสอง นี่ไงล่ะจ๊ะนายจ๋าหน้าสะบัดไปเลยจ้ะละจ๊ะนายจ๋า อยู่ๆก็วูบไม่รู้ตัว โอ้ ปืนแดง Thank you so much กดใหม่นะจ๊ะนายจ๋า โอ้ย ตัวที่ลงตรงอาคารกลางนี่อย่างรวยเลย อยู่ตรงนู้นเป็นขอทานเมืองไทย มาตรงนี้เป็นเศรษฐีดูไบทันที โคตรเฟี้ยว Thank you ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you.